สวัสดีครับคุณผู้ชมครับแฟนเพจอำเภอราศีสไลยจังหวัด Sisaket และ ทาง YouTube นะครับช่อง Sisaket Channel วันนี้ ผมอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ มาเจอแกง 10 บาทนะครับ คุณผู้ชม โอ้โห อะไรมันจะถูกขนาดนั้นนะครับ คุณผู้ชมครับ แล้วก็ข้าวตักไม่อั้นด้วยนะครับ เขาเขียนว่าแกง 10 บาทข้าวตักไม่อั้นนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยว ผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไป ดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ถ้าใส่ถุงนี่จะเป็น 20เนาะแต่ว่าถ้าใส่ถ้วยแบบนี้
ใส่ถ้วย10 บาท
10 บาทนะครับ
ข้าวก็ 10 บาท
ข้าวก็ 10 บาทเช่นกัน
แต่ข้าวพิเศษหน่อยคือข้าวตักไม่อั้น
โอ้ข้าวนี้ตักไม่อั้นเลยนะ
ครับผม
คือพูดง่ายๆว่าถ้าไม่อิ่มก็ไปตักข้าวใหม่ได้เลย
ใช่
โอ้โหคุณผู้ชม
เวลาเช็คบิลก็คือนับถ้วยเลยมันก็ง่ายดี
ก็คือนับถ้วยเลยง่ายดี
นับถ้วยง่ายดีครับผม
เปิดมานานหรือยังครับพี่ร้าน
ผมเปิดได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผมเพิ่งเปิดครับผม
อ๋อแล้วแนวคิดเนี่ย คิดยังไงครับขายถ้วยละ10 บาท แล้วกำไรมันมีบ้างเลยเหรอครับมีไหม
ก็ นิดหน่อย
อ๋อนิดหน่อยพออยู่ได้
นิดหน่อยก็อยู่ได้ แต่ทุกวันนี้อย่างว่าวัตถุดิบทุกอย่างมันก็แพงหมดนะ
มันแพงไปหมดเลยใช่ทุกอย่าง ผมถึงแปลกใจว่าเอ๊ะขายถ้วยละ10 บาทนะครับ
คือเราเน้นปริมาณเยอะๆคนเยอะๆหลากหลายถ้าเกิดขายน้อยมันก็ไม่ได้อะไร
ครับครับ ครับครับ
อาศัยคนหลากหลายคนเยอะๆมันถึงจะได้ครับผม
อาศัยว่าคนหลากหลายเอาคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองชิมดูอ่ะ
ใช่ครับผมครับผม
พี่ผมเอานี่ถ้วยหนึ่งนะ
ผัดพริกหยวก
พริกหยวกแล้วก็อันนี้คืออะไรครับเอาฟักทองพริกหยวกฟักทองแล้วก็
นี่ฟักทองฟักทองจ้ะ จ้าจ้า เมนูอาหารนี่คือจะเปลี่ยนไปแต่ละวันเปลี่ยนไปเรื่อยครับผม
อ๋อเปิดไปเรื่อยแล้วก็อันนี้อะไรครับพี่นี่
แกงเทโพจ้ะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับ ผมจะลองดูเลยนะครับ นี่10 บาทนี่ก็แล้วก็นี่ก็10 บาทเอา3ถ้วยนะครับ พี่แล้วก็ข้าว
ได้จ้ะได้จ้ะนั่งเลย
ถ้วยหนึ่งนะครับ
ครับผม นี่คือ10 บาท
นี่คือ10 บาทนะครับคุณผู้ชม
ครับสวัสดีครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านแกง 10 บาทนะครับ อยู่ที่เคหะ ร่มเกล้านะครับ คุณผู้ชมครับอยู่ทางตรงสี่แยกตลาดเกรียงไกรนะครับ มาทาง โรงรับจำนำนะครับ เข้ามานิดเดียวแล้วก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนี่ครับ แกงถ้วยละ 10 บาทนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมดูแต่ละอย่างเลยอันนี้คือฟักทองนะครับ ลองชิมดู รสชาติก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับคุณผู้ชม อันนี้ผัดพริกหยวกนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ ในราคาถ้วยละ10 บาท ก็ถือว่าโอเคแล้วก็ถือว่าอร่อยเลยนะครับมีรสชาติอร่อย วันนี้มาลองเทโพ อันนี้แกงเทโพนะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ก็ถือว่ารสชาติอร่อยครับคุณผู้ชมครับก็สรุปว่า แกงถ้วยละ10 บาท คุณผู้ชมก็ดูนะครับผมถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่ามันหาในปัจจุบันนี้มันหาทานไม่ได้แล้วนะครับถ้วยละ10 บาทครับคุณผู้ชม ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะมาทานนะครับก็มาที่เคหะร่มเกล้านะครับคุณผู้ชมครับจับจุดมาที่ตลาดเกรียงไกรนะครับแล้วก็มาฝั่งของโรงรับจำนำแล้วก็ตรงมาเลยอยู่ตรงข้ามโรงเรียนนะครับโรงเรียนขนาดใหญ่เลยรัตนโกสินทร์นะครับ แล้วร้านก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงข้ามกับโรงเรียนเลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับผมต้องขอตัวทานแบบอร่อยอร่อยนะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับคลิปนี้ครับ